นี่ถือว่าเป็นคณะทำงานที่เขาเรียกว่า transition team แบ่งเป็นลักษณะที่ว่าก็ส่งตัวแทนมาของแต่ละพรรคเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนะก็คือมานั่งคุยกันงบประมาณที่หลายๆพรรคได้มีการหาเสียงไว้ทำนโยบายทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศอะไรก็ตามเนี่ยพอมันรวมกันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะมันมีงบประมาณมากถึงสามล้านล้านบาทด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ทีเดียวไม่ได้
Transition Team ค่ะ ใช่
ไปนั่งพูดคุยกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะมีการดำเนินนโยบายนโยบายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพรรคไหนและพรรคไหนที่มันใกล้เคียงกันจะทำมาด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในแง่ของการทำงาน
ได้ยังไง
ต้องบอกว่าหลายปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยอ่ะมันมีเรื่องของทั้งระบบเรื่องของโครงสร้าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นปัญหาที่หมักหมมมาค่อนข้างที่จะนานเนี่ยเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันทับถมมากันเป็น สิบ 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 ปีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะมันไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ภายในชั่วเวลาข้ามคืน
อืม บางทีเนี่ยหนึ่งช่วงรัฐบาลอาจจะยังไม่เพียงพอด้วยซ้ำกับการแก้ปัญหาและยิ่งเป็นการรื้อเชิงโครงสร้างเนี่ยไม่ง่ายเลย
ถูกต้อง ถือว่าเป็นมิติใหม่ของทางด้านการเมืองนะเพราะว่าเราไม่เคยเห็นว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะมีการหนึ่งคือลงนาม เอ็ม โอยู
ไม่เคยมี
สองก็คือการตั้งคณะทำงานเพื่อที่จะรับช่วงต่อจากรัฐบาลชุดก่อนแล้วก็นี่ถือว่าเป็นคณะทำงานที่เขาเรียกว่า transition team แบ่งเป็นลักษณะที่ว่าก็ส่งตัวแทนมาของแต่ละพรรคเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนะก็คือมานั่งคุยกันงบประมาณที่หลายๆพรรคได้มีการหาเสียงไว้ทำนโยบายทางด้านเศรษฐกิจหรือว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศอะไรก็ตามเนี่ยพอมันรวมกันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะมันมีงบประมาณมากถึงสามล้านล้านบาทด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ทีเดียวไม่ได้ไม่มีตังค์ใช้ไม่มีตังค์ที่จะไปใช้ตอบสนองนโยบายเหล่านี้เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาดูว่าอะไรที่ต้องทำอะไรที่
Transition Team ค่ะ ใช่ ไม่ได้ ไม่พอแน่
เว้นไว้ก่อนได้มาดูคณะทำงานก่อนนะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลนั่งเป็นประธานเลยด้วยอายุ
ค่ะ
สี่สิบสอง ปี
อีก แปด กรรมการที่นั่งร่วมหารือในการขับเคลื่อนนโยบายนั้นเนี่ย แปด คน แปดพรรค
อ่ะ คุณสิริกัญญาตันสกุลพรรคก้าวไกลก็เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลอยู่แล้วนะคะคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลพรรคเพื่อไทยนี่ก็จะมาเป็นกรรมการนี่ก็เป็นติ้งแท้งหรือว่าเป็นคนหนึ่งที่ออกนโยบายเกี่ยวข้องกับเพื่อไทยที่ดำเนินการมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ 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 ใช่เป็นคนหนุ่มเหมือนกันค่ะ ทางด้านของพรรคประชาชาติค่ะ ส่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องมานั่งเป็นกรรมการค่ะ พรรคไทยสร้างไทยส่งทางด้านนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพมานั่งนะคะ ทางด้านพรรคเป็นธรรมค่ะ ก็เข้ามาโดยคุณกนวีสืบแสงมาเป็นกรรมการ พรรคเสรีรวมไทยส่งคุณวิรัตวรสศิรินนะคะ มานั่งเป็นกรรมการ ถัดมาค่ะ นี่ก็พรรคใหม่นะคะ พลังสังคมใหม่ส่งคุณชวลิตหัวหน้าพรรคเลย ขจรพงศ์กีรติมานั่ง ส่วนพรรคเพื่อไทยรวมพลังก็ส่งคุณวัศวัฒน์พวงพรศรีมานั่งเป็นกรรมการค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นชมหน้า transition team นะไปนั่งพูดคุยกันพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็ไปสุมหัวกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะมีการดำเนินนโยบายนโยบายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ได้ยังไง
พรรคไหนและพรรคไหนที่มันใกล้เคียงกันจะทำมาด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นในแง่ของ การทำงานนะคะ ทีนี้มันมีอยู่อีกหนึ่งกรรมการ คุณนิชนันต้องอธิบายให้คุณผู้ชมฟัง เพราะว่ามีกรรมการอันนั้นแล้ว
ค่ะ มีกรรมการอะไรอีกเมื่อสักครู่นี้คือทีมที่จะเข้ามาหารือกันเพื่อขับเคลื่อนนโยบายอย่างให้เกียรติกัน
แล้วต้องมีกรรมการอีก
อันนี้คือสิ่งที่คุณศิริกัญญาไฮไลท์ด้วยนะ
ให้เกียรติกันใช่ไหมก็พูดคุยกันอืม
อย่างให้เกียรติกันใช่ก็เลยมีคณะกรรมการแปด
ค่ะ
คนดังกล่าวขึ้นมา ทีนี้วันเซ็น เอ็ม โอ ยู ค่ะ มี ยี่สิบสาม หัวข้อที่จะต้องมาขับเคลื่อนในด้านต่างๆ สิทธิมนุษยชนกฎหมาย
อืม
สมรสเท่าเทียม สุราก้าวหน้าอะไรต่อมีอะไร ยี่สิบสาม หัวข้อ เขา grouping มาเหลือ เจ็ด หัวข้อ แบ่งเป็น เจ็ด ทีมในการทำงาน ซึ่งเดี๋ยวคณะกรรมการ แปด คนนั้นนะคะ จะเซตขึ้นมาในแต่ละทีมแต่ละหัวข้ออีก เจ็ด กลุ่ม
ก็คือจะมีกรรมการย่อยเหมือนเป็นอนุกรรมการว่างั้นเถอะ
ใช่ มาดูแลเรื่องนโยบาย
ดูอะไรบ้างค่าไฟค่าน้ำมันดีเซลพลังงานเป็นเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ภัยแล้งเอลนิโญนี่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สอง
ใช่อีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะมีอีกคณะหนึ่งเข้ามา สิ่งแวดล้อมและ พี เอ็ม สองจุดห้า อีกหนึ่งคณะ ทีมที่หกค่ะ มาดูแลเศรษฐกิจปากท้องและ เอส เอ็ม อี ทีมนี้น่าสนใจมาก
อืม
เพราะว่าหลายนโยบายเช่น เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ถามไปทางก้าวไกลยังไม่มีคำตอบเหมือนกันนะคะ ถ้าเพราะว่าค่าแรงแบบนี้ก็ยังคิดไม่ตรงกันจะ สี่ร้อยห้าสิบ หรือเพื่อไทยหาเสียงไว้ว่าปี เจ็ดสิบ ภายใต้ เอ่อ จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะปรับไปเป็น หกร้อย บาท แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ก็ต้องไปพูดคุยแบบให้เกียรติกันในกลุ่มนี้แหละ
ก็ว่าไป <laughs> น่าสนใจมาก
ว่าตกลงจะคุยกันยังไงแล้วจะรับหรือไม่รับอะไรของใครบ้างนะคะแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของ
ใช่ ถูกต้องค่ะ กลุ่มสุดท้าย ยาเสพติด
เอ่อยาเสพติดนะคะ
นี่แหละ เจ็ด กลุ่มที่จะมานั่ง คุณรัศมีใช้คำว่าสุมหัวคิดกัน
ใช่
เอานโยบายมากาง
อย่างนี้เท่ากับมัดมือแล้วนะว่ามัดมือทุกคนแล้วนะว่า ตั้งรัฐบาลได้นะ
ใช่ แล้วการคิดงานหลังจากนี้จะเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ทีนี้คุณสิริกัญญาตันสกุลที่ถือว่าเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องรีบเคลียร์หรือว่าแก้ไขซึ่งคุณสิริกัญญาบอกว่าเนี่ยเป็นปัญหาที่มาจากรัฐบาลชุดที่แล้ว
ค่ะ
แล้วมันคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เพราะฉะนั้นมันต้องถูกโยนมาแล้วก็ต้องมาพูดคุยในรัฐบาลชุดที่กำลังจะจัดตั้งในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้
ใช่
หนึ่งคือเรื่องของการเจรจารถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนี่ทำให้โครงการของ อี อี ซี เนี่ยมันชะงักนะ
สะดุดเลย
คือมันไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าถ้าหากโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการเดินทางยังไม่เกิด
ค่ะ อืม
อะไรตรงนั้นก็ยังไม่เกิดแน่นอน
ใช่
ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาเรื่องของการปรับสัญญานะคะ
ค่ะ
ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย ระหว่าง อี อี ซี แล้วก็ระหว่างเอกชนที่ได้สัมปทานตรงนี้ไปที่ประมูลตรงนี้ได้ไปเนี่ยก็คือบริษัทเอเชียเอราวัณ
ค่ะ
นะจะไปจัดการเรื่องนี้ด้วยนี่คือว่าเป็นเผือกร้อนที่ลวกมือ รัฐบาลชุดที่กำลังจะจัดตั้งนี้
อันดับต่อมาค่ะ ค่าแรงขั้นต่ำ หลายๆพรรคมีนโยบายนี้ แต่ส่วนของก้าวไกลคือปรับให้มาเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน แล้วระบุว่าจะเป็นนโยบายใน หนึ่งร้อย วันแรก จะทำได้หรือเปล่า ในส่วนนี้เนี่ยเขาอธิบายควบคู่มากับการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ซึ่งมองว่า เอส เอ็ม อี จะแบกต้นทุนค่าแรงไหวหรือ
ค่ะ
จึงบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ ต่อวันแล้ว เดี๋ยวภาคส่วน เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาจะไปช่วยเช่น ลดการส่งเงินสมทบประกันสังคมให้ หก เดือนเลย เอาค่าจ้าง ลูกจ้างแรงงานของตัวเองเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้อีก สอง เท่านะ
อืม
ภาษีนิติบุคคลของ เอส เอ็ม อี จะปรับลดให้เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นิติบุคคลอื่นๆปรับขึ้นนะ <laughs> อันนี้เฉพาะเอสเอ็ม
อืม
อี ที่ปรับลดลงมา
อืม
และการซื้อเครื่องจักรมาเพิ่มเนี่ยทุนตรงนั้นเอามาลดภาษีได้ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่าด้วย
อืม
เฉพาะตรงนี้เนี่ยก็กูรูด้านเศรษฐกิจหลายคนก็วิเคราะห์กันเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นการลงทุนเครื่องจักรอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจบางอย่าง
ค่ะ
เช่นชะลอก่อนแทนที่เขาจะซื้อแล้ว เขายังไม่ซื้อ
ทีนี้คุณผู้ชมนั่นหมายความว่าก้าวไกลเนี่ยก็จะเดินหน้า สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันใช่ไหม คือถ้ามันอยู่ในเรื่องที่ต้องแบบเป็นเผือกร้อนแล้วก็เรื่องที่ต้องรีบเคลียร์กันเรื่องนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าก้าวไกลยืนยันว่าจะใช้
เป็นนโยบายเขา
สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อวันในการที่จะมาขึ้นค่าแรงขั้นต่ำของพี่น้องชาวไทย แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์ซึ่งวันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็จะเดินทางไปที่หอการค้าแห่งประเทศไทยไปพูดคุยหลังจากที่ไปสภาอุตสาหกรรมมาแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็ไปหอการค้าอ่า
ค่ะ หอการค้าทำได้ไม่ได้ติดอะไรบ้าง เพราะอย่าลืมว่าการขึ้นค่าแรงเนี่ยมีคณะกรรมการไตรภาคีด้วย
ก็ต้องพูดคุยกันอาจจะไม่ได้ทีเดียว สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่แนวโน้มเนี่ยคือเราต้องอยากให้ประชาชนคนไทยเนี่ยได้ค่าแรงสูงๆอยู่แล้ว แต่ถ้าผู้ประกอบการอยู่ไม่ได้ค่าจ้างแรงงานที่เขาไม่มีจ่ายมันก็ประชาชนคนไทยหรือว่าคนที่เป็นแรงงานพี่น้องชาวไทยก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกัน
ใช่ ค่ะ
นอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีเรื่องของการดูแลค่าไฟค่ะคุณผู้ชมคะค่าไฟเนี่ยคุณสิริกัญญาบอกว่าแม้แนวโน้มจะลดลงจาก สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์แล้วมาอยู่ที่ สี่ บาทต่อหน่วยเนี่ยสำหรับค่าไฟงวดสุดท้ายของปีนี้แต่ส่วนหนึ่งก็เป็นไปตามที่ทางพรรคก้าวไกลได้ข้อให้ข้อคิดเห็นมาก่อนหน้านี้ว่าราคามันจะปรับลดลงตามแนวโน้มของราคาเชื้อเพลิงรวมทั้งการเพิ่มเอาก๊าซธรรมชาติจากอ่าวไทยขึ้นมาใช้ผลิตไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นอันนี้น่าจะไปพูดถึงเรื่องของการรื้อสัญญาหรือว่าไปดูสัญญาที่ทำไว้กับเอกชนด้วยถึงแม้ว่าของเก่าอาจจะรื้อไม่ได้แต่ก้าวไกลเขาก็บอกว่าในการทำอนาคตมันคงจะต้องมีการพูดถึงเรื่องของเอกสำรอง
ใช่ค่าเอพี
เขาเรียกว่าอะไรนะค่า เอ พี อ่ะ
ใช่ค่ะ
สำรองจ่ายเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นนะคะ
ใช่ ต้องไปเจรจาแล้วก็สัญญาไหนจะหมดจะต้องต่อไหมหรือจะเจรจาอย่างไร สิบสตางค์ที่จะลดลงได้อีกเนี่ยยังไม่ได้รวมกับการไปเคลียร์โครงสร้างราคาพลัง
สิบสตางค์ต่อหน่วยที่จะลดลงจากการบริหารหนี้สินของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะเออก็คนละส่วนกันแต่ว่าจะลดได้อีกสิบสตางค์คือถ้าไปดูปุ๊บกลางไส้ในลดได้ทันทีนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ส่วนสุดท้ายก็คือการดูแลราคาน้ำมันดีเซลค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งทางคุณสิริกัญญาก็บอกว่าตามระยะเวลาในการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันอย่างที่เรารายงานไปช่วงต้นเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะหากมีการปล่อยน้ำมันให้ดีเซลขึ้นไป ห้า บาทต่อลิตรก็จะทำให้เศรษฐกิจช็อกได้ ซึ่งแนวทางก็คือจะต้องใช้กองทุนน้ำมันและค่อยๆปรับขึ้นภาษีน้ำมันดีเซลแบบค่อยเป็นค่อยไป
อืม
เพื่อให้ประชาชนไม่ได้รับผลกระทบแล้วก็จะต้องมาดูมาตรการในระยะต่อไปว่าจะมีมาตรการอย่างไรที่ไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันดีเซลมันมีกลไกอยู่ไม่กี่อย่างคุณผู้ชมที่จะสามารถนำมาพยุงได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคือพอเวลาที่ราคาน้ำมันมันพุ่งสูงขึ้นไปเนี่ยหน้าที่หลักของกองทุนน้ำมันเนี่ยคือมีการเก็บไว้เพื่อที่จะเอามาช่วยแล้วก็พยุงราคาในลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นกลไก
ก่อน ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ทำอย่างนี้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของการเดินหน้าที่จะไปพบหน่วยงานต่างๆที่บอกว่าวันนี้จะไปพบกับทางหอการค้านี่นะคะไปหารือต่างๆเนี่ยคือก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าโอ้นี่มันเป็นรัฐบาลซ้อนหรือเปล่าหรือว่านายกคุณพิธาเนี่ยเป็นนายกซ้อนหรือเปล่า
ค่ะ เพราะว่านายกประยุทธ์ยังรักษาการอยู่เลยค่ะ
คำถามก็คือว่ามีคนไปถามท่านนายกประยุทธ์จันทร์นายกท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพูดถึงนายกซ้อน
อา
พูดถึงเอ๊ะดูหรือเปล่าคุณพิธาก็ไปเดินสายนู่นนี่นั่นเนี่ยเอ่อแล้วก็พูดถึงเรื่องของการที่จะไปนัดเจอคนนั้นเจอคนนี้เจอภาคเอกชนไม่เป็นไรแต่ว่าจะไปเรียกหน่วยงานรัฐมาประชุมมาอะไรแบบนี้เนี่ยคงทำได้ยากนะคะแต่ว่าถามว่าเหมาะสมไหมเนี่ยมีคนไปถามท่านนายกเหมือนกัน
อืม อืม
มันไม่ควรนะนะมันไม่สมควร และข้าราชการก็ยังอยู่กับรัฐบาลปัจจุบันใช่ไหมวันหน้าก็เป็นเรื่องของท่านวันหน้าเดี๋ยวทางรัฐบาลก็เตรียมข้อมูลต่างๆส่งไปส่งมอบด้วยนะผมสั่งการไปหลายครั้งแล้วล่ะย้ำไปละทุกกระทรวงต้องมีแผนงานโครงการที่ดำเนินการไปแล้วอะไรยังค้างอยู่อะไรอยู่ให้รัฐบาลใหม่รัฐบาลใหม่เขารับทราบนะจะได้ไม่มีปัญหากัน ก็เมื่อกี้เขาหารือกันว่าเขาทำได้หรือเปล่าก็ ถ้าเป็นส่วนราชการก็ไม่น่าไป ไม่น่าจะไปคุยแต่ถ้าไม่ใช่ส่วนราชการก็อีกเรื่องนี้ ก็เดี๋ยวเขาพิจารณากันเองนะควรหรือไม่ควรแต่ผมคิดว่าในทางกฎหมายแล้ว เท่าที่หารือนะก็มีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็ไม่น่าจะทำได้นะ การที่จะ ยังไม่เป็นรัฐบาลนั้นไปเรียกส่วนราชการคุยเองแต่ถ้าเป็น หน่วยงานภายนอกที่ไม่ใช่ส่วนราชการนี่ก็เขาก็ทำได้เหมือนกัน
ไม่มีไม่มีการละลาบละลาบละล้วงข้าราชการครับ ก็คือทำงานเป็นคณะงานเปลี่ยนผ่านนะครับ พูดคุยกับเอกชนก็ดี หรือถ้าพี่น้องข้าราชการต้องการพูดคุยกับพรรคการเมืองก็เป็นเป็นสิทธิของข้าราชการ แต่เราไม่เคยเข้าไปละลาบละล้วงขอข้อมูลหรือขอดูงบ
คุณพิธาบอกว่าไม่ได้เคยขอไปละลาบละล้วงข้อมูลท่านนายกก็บอกไม่สมควรแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไปหาหน่วยงานราชการนะแต่เห็นคุณสิริกัญญาบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับสภาพัฒน์อะ
ใช่ ค่ะ ใช่ สำนักงบด้วย ไปขอความเห็น ไม่ได้ไปขอข้อมูลน่ะ <chuckles>
ก็เขาบอกว่าก็จะเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะไปรวบรวมข้อมูลแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะในการที่จะมาบริหารประเทศ
ค่ะ อืม
มีอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมคือพูดถึง บี โอ ไอ
อืม
นะคุณสิริกัญญาก็ให้สัมภาษณ์เพราะมีการพูดถึงเรื่องของคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
พรรคก้าวไกลบอกไม่ได้จะยกเลิกส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ นะคะแต่ว่าจะมีการปรับมาตรการแล้วก็สนับสนุนบางส่วน
อืม
ต้องบอกว่า บี โอ ไอ เนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งแต่เท่าไหร่รู้ไหมคะ
ค่ะ
สองพัน ห้าร้อยเก้า คือมันก็จะมีความที่เรียกว่ามันอาจจะไม่ทันสมัย
ต้องปรับบ้างแหละ
แต่ว่าเขาก็มีการปรับอยู่ตลอดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งคุณสิริกัญญาบอกว่าอย่างเช่นที่จะมีการปรับเนี่ยก็คือเวลาใครมาลงทุนเขาจะลดภาษีให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยการลดภาษีตามมาตรการส่งเสริมของ บี โอ ไอ เนี่ยอาจจะน้อยลง
อืม
อย่างเช่นนะอาจจะน้อยลงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นที่เคยให้กับนักลงทุนประมาณสัก แปดหมื่น ล้านบาทต่อปีเนี่ย
อืม
ก็อาจจะปรับลดลงไปก็คือจะเพิ่มนั่นแหละคือลักษณะของการปรับลดการให้เงินสนับสนุนนะหรือว่าการไม่เก็บภาษีอ่ะมันก็จะน้อยลง
อืม ใช่ค่ะ
นะคะเอ่ออาจจะประมาณสักปีละ
ลดไป สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหายไปประมาณสัก แปดพัน ล้านบาทต่อปีแล้วก็การปรับของ
ใช่
บี โอ ไอ เนี่ยก็จะเป็นมาตรการสนับสนุนที่จะไปดูเฉพาะ อุตสาหกรรม
อืมเพิ่มรายละเอียดตรงนี้
ที่ให้ตรงกับความต้องการให้ตรงกับเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะคะ
ระยะเวลาด้วยนะ ของเดิมเนี่ย
อย่างเช่น อี วง อี วี อะไรแบบเนี้ย
อ่ะ อันนี้ควรจะส่งเสริม
อุตสาหกรรมชิป ต้นน้ำเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งมันก็จะไปผนวกอย่างที่บอกตอนแรกว่ามันจะไปเรื่องของการปรับโครงสร้าง
ใช่
ของเศรษฐกิจไทยอ่ะอันเนี้ยคือจบตรงนี้แต่คุณผู้ชมคะทราบไหมคะว่ายังมีอีกหนึ่งประเด็นที่กลายเป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมากนั่นก็คือการจัดทำงบประมาณฐานศูนย์
ค่ะ โอ้ อันนี้ก็เรื่องใหม่เอี่ยมเลยเหมือนกันกับประเทศไทย ไม่เคยใช้มาก่อน การที่พรรคก้าวไกลประกาศว่าการทำงบประมาณจะใช้แบบฐานศูนย์ แต่คุณสิริกัญญาบอกนะคะ ว่าอาจจะไม่ได้ทำได้ทันทีในปีงบ หกเจ็ด อาจจะต้องหลังจากนั้นไป เพราะว่าต้องมาเน้นรื้อก่อนปี หกเจ็ด หกแปด ถึงจะทำ
ก็เท่ากับว่ามีเวลาปีหนึ่ง
ค่ะ
พอเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยดิฉันไม่ไม่แน่ใจเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของการแก้ไขกฎหมายข้าราชการต้องมีการเตรียมตัวมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะมาดูความเห็นของนักวิชาการโดยเฉพาะจากทางอาจารย์อรรถกฤตปัจฉิมนันท์ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันสัญญาธรรมศักดิ์เพื่อประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการจัดทำงบประมาณฐานศูนย์
ค่ะ
ซึ่งก็บอกว่ามันไม่ง่ายนะคะ
ในต่างประเทศเนี่ยค่ะ มีการนำรูปแบบงบประมาณฐานศูนย์มาใช้อยู่เหมือนกัน เช่นอเมริกาแล้วก็จีน แต่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บางแห่งก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ ถ้าประเทศไทยจะปรับมาใช้แบบนี้ก็ต้องใช้ข้อมูลเยอะเอกสารมาก แล้วก็ต้องมีกฎหมายมารองรับ อาจารย์บอกว่าการจะตัดทันทีหรือว่าเปลี่ยนโครงการเนี่ยต้องมีเหตุผลเยอะมากว่าทำไมถึงจะมาปรับ และต้องรายงานอธิบดีเอ่ย ปลัดกระทรวงเอ่ย สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงบประมาณ กรมบัญชีกลาง คือหน่วยงานที่ต้องรายงานเยอะมาก ขั้นตอนยุ่งยากแน่ๆ อาจารย์บอกแบบนี้ นี่คือสะท้อน
ก็ต้องไปพิจารณาแล้วก็ดูตามความเหมาะสมซึ่งทางถ้าหากไม่ใช่นักวิชาการเป็นภาคเอกชนเนี่ยเขาก็บอกว่าในลักษณะของหลักการเนี่ยเห็นด้วยเพราะว่าจะทำให้งบประมาณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ดี ค่ะ
แต่ถามว่าอาจจะรวดเร็วทันใจไหมก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าหากมีการขั้นตอนที่มันเยอะเนี่ยงบประมาณที่จะลงไปสู่มือภาคเอกชนหรือว่าไปสู่ระบบเศรษฐกิจซึ่งเป็นงบประมาณจากภาครัฐในเฉพาะเรื่องของการลงทุน
ค่ะ
มันอาจจะทำให้ชะงักแล้วก็ทำให้ช้าด้วยนะคะ
ใช่